โอ้ยฉันไม่ทำหรอกร้านซักรีด ร้านซักรีด ความจำขั้นเทพคุณสงสัยกันบ้างไหมว่าทำไมร้านซักผ้าเวลาที่ลูกค้ามาซักผ้าแล้วทำไม ร้านซักผ้าเขาจำชื่อได้จำเสื้อผ้าลูกค้าแต่ละตัวแต่ละตัวได้ทั้งๆที่ บางทีเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ย คือ สีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันไซส์เดียวกันแล้วทำไม ร้านซักรีดถึงจำได้ สงสัยกันบ้างไหม เมื่อก่อนพี่แหม่มก็สงสัยนะเอ๊ะ ทำไมเขาจำมาได้ สมองขั้นเทพจริงๆนะร้านซักรีดเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ไม่ใช่ค่ะ แต่เขาอาจจะใช่ก็ได้นะ บางทีก็ต้องใช้แบบวิชามารเนี่ย <laughs> อ่ะมาดูกันพูดเล่นพอละ คือ ร้านซักรีดเขาก็จะมีปากกาเขียนผ้าคืออันนี้ ปกติเขาจะมีสามสีนะ ก็คือสีน้ำเงินอันนี้สีดำแล้วก็มีสีแดงแต่ทางร้านพี่แหม่มเนี่ยใช้แค่สองสีนี้ อันนี้มันเก่าเยอะแล้วหมึกมันจะหมดแล้ว อ่ะแล้วทีนี้ก็ต้องมาแล้วจะเขียนตรงไหน อย่างถ้าเสื้อขาวอ่ะจะไม่มีปัญหา ก็มีปัญหานะถ้าพูดไปก็มีปัญหาเพราะลูกค้าบางคนเนี่ยเขาจะไม่ชอบเขาจะไม่ชอบให้เขียนอันแรกก่อนก่อนที่จะเขียนเสื้อผ้าให้ลูกค้าเนี่ย ทางร้านเนี่ยจะต้องถามลูกค้าก่อนว่า ยินดีให้เราเขียนชื่อที่ป้ายชื่อไหมที่ตัวเสื้อผ้าไหมกางเกงไหม มีลูกค้า บางคนที่เขาไม่ชอบให้เขียนที่เสื้อผ้า สองถ้าเกิดว่าลูกค้ายินยอมที่ให้เราเขียนชื่อ ลงไปในที่เสื้อผ้า ป้ายเสื้อผ้าทางร้านก็จะต้องมีวิธีในการที่จะเขียนเสื้อขาวถ้าเกิดว่าเขามีป้ายแบบนี้ อันนี้ ถ้าเขามีป้ายแบบนี้นะคะ เราก็เขียนตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเขาไม่มีป้ายแบบนี้ เราก็มาดูที่ชายเสื้อ ถ้าที่ชายเสื้อเขามีเราก็เขียนแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ยก็จะให้เขียนหลังกระเป๋าช่วงเนี้ย เนี่ย นะ แล้วก็มาเดี๋ยวกางเกงเอาไว้ทีหลัง ส่วนเสื้อถ้าเป็นเสื้อสีดำ อันนี้เสื้อสีดำอันนี้สมมุติตัวนี้ไม่มีป้าย ใช่ไหมไม่มีป้ายสีขาวแล้วเราจะเขียนยังไงล่ะ อืมก็มีอีกหนึ่งวิธี การที่จะเขียนก็คือ จดค่ะ จดใส่สมุด อันนี้เละเทะตุ้มเป๊ะ เพราะว่ามันเป็นการจดที่เรารู้เรื่องคนเดียว วิธีการจดที่จะจดเสื้อดำก็คือ สมุดอ่านะมันวุ่นวายไปหมดกองนี้ วิธีการจด ให้เราจำได้นะเอาที่เราจำได้ ก็คือพี่ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะจำได้ไหม <laughs> ก็แล้วแต่คนกับใครจำยังไงได้จะจำไปแต่ก็ต้องจดให้ละเอียดที่สุดอ่ะถ้าเสื้อดำตัวนี้มีคอปกเราก็เขียนไปเสื้อเชิ้ตคอปกอุ้ยแล้วถ้าเกิดเสื้อเชิ้ตตัวอื่นมีคอปกอีกล่ะอ๋อตัวนี้มันมีจุดสำคัญก็คือตรงนี้ มันจะเป็นยืดๆอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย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  หลังเสื้อ เห็นไหม เออหลังเสื้อเนี่ย เราก็เขียนไปสิข้างหลังมียางยืดอ่าหรือไม่ก็เสื้อดำแขนยาวนะ รู้เรื่องนะ อ่านะผ่านไปแล้วอีกหนึ่งตัว แล้วถ้าเกิด เสื้อสีเขียวตัวเนี้ย เสื้อสีเขียวตัวเนี้ย เขามีป้ายชื่อดำๆเนี้ยมองไม่เห็นทำไงอ่ะ เราก็มาดูข้างใน อ่าโชคดีไปเสื้อตัวนี้ข้างในข้างในเขามีป้าย เราก็เขียนชื่อไปอันนี้ลูกค้าเขียนมาเองนะ นี่ลูกค้าเขียนมาเองชื่อพร นี่ แล้วถ้าเกิดป้ายตรงนี้ไม่มีทำไง ป้ายตรงนี้ไม่มีก็ชายเสื้อไง เนี่ย ชายเสื้อเนี่ยเขียนไปเขียนไปตรงนี้ วิธีการเขียนก็เขียนตัวเล็กๆนะไม่ต้องเขียนเท่าตัวหม้อแกงนะ ได้อ่านแล้วถ้าเกิดสมมุติเสื้อดำตัวเนี้ย ไม่มีป้ายชื่อไม่มีอะไรที่เป็นแบบให้เรารู้เลยว่าเขียนได้อะ เราก็ใช้วิธีการเสื้อยืดตัวนี้เสื้อคอปก เอ่อมีสัญลักษณ์ก็คือมีนก แล้วก็จดใส่สมุดไป ใส่ไปเนี่ย ใส่ไปเนี่ยถ้าเกิดใครมาอ่านสมุดพี่นะไม่มีใครรู้เรื่องหรอกเนี่ยอย่างกางเกงยีนนี่ก็เขียนกย เกงยีนมีกี่ตัวอันนี้คือหมายถึงเรื่องการเช็คนะเดี๋ยวค่อยพูดกัน อ่ะ แล้วก็อันนี้เสื้อเชิ้ตก็เหมือนกันก็เราก็ดูเอาสิ ใช่ไหมแล้วทีนี้ก็มากางเกง กางเกงวิธีการเขียนคือเราก็เขียนด้านใน ตรงกระเป๋า เขียนด้านในตรงกระเป๋านี่เลย นี่ ส่วนกางเกงยีนกางเกงยีนเราก็เขียนที่ป้ายชื่อก็ได้ อันนี้ของคุณลูกค้าเขาก็ เขาก็เขียนจนลบละอ่าเนี่ย เกงยีนเราก็เขียนไป ทีนี้เราก็มาดูวิธีการ เราที่เราจะจำเสื้อผ้าลูกค้าได้อย่างเมื่อกี้ที่พี่แหม่มบอกว่าเออก็จดก็จดให้หมดแหละก็จดว่าเสื้อยืด เสื้อยืดสีดำคอปกอะไรพวกนี้ที่ว่าเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เราจำได้นะเช่นเสื้อยืดเสื้อยืดคอกลมแต่มันไม่มีที่เขียนใช่ไหมแต่ว่าเขาก็มียี่ห้ออยู่นะเราก็เขียนไปเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นแขนยาว เนี่ยอ่ะแล้วถ้าเกิด ตัวอื่นมันมีอีกอ่ะคนอื่นมาอีกอ่ะซักมีเสื้อยืดแขนยาวเหมือนกันแขนสั้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เขียนไปอะไรที่มันแตกต่างก็เขียนไป แล้วก็มีอีกประเด็นก็คือ แล้วถ้าลูกค้าเขาบอกว่าไม่ให้เขียนชื่อ วิธีแก้เหรอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก วิธีแก้ง่ายมากค่ะคุณขา ร้านอื่นบางร้านเนี่ย เขาจะใช้ไหมพรม ผูก แต่พี่แม่ว่าช้าเกินไปในการทำงานเพราะว่าจะต้องไปนั่งตัดไหมพรมแล้วก็ผูกนะแล้วเดี๋ยวต้องไปอะไรอีกจดอีกอะไรอีกโอ้ยุ่งยากวิธีง่ายๆเลยใช้นี่เลย แม็กแม็ก แม็กจิ้มกระดาษนี่แหละ เราก็ถ้าเป็นกางเกงยีนเราก็แม็กไปเลย แม็กขอบกางเกงเนี่ยแม็กเข้าไป พอแม็กเข้าไปปุ๊บแม็กมันก็จะติดถ้าเป็นเสื้อเราก็แม็กส่วนไหนก็ได้แต่ถ้าแม็กส่วนไหนต้องจำให้ได้นะเพราะว่าเราจะไม่ต้องมานั่งหาอุ้ยฉันแม็กเสื้อตัวนี้ของใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้า ถ้าเราคิดไว้เลยว่า เราจะแม็กที่ปกเราก็แม็กที่ปกทุกตัวเวลาเราจะมาเช็คให้ลูกค้าเราก็มาดูว่าอ๋อต้องเช็คที่ปกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะสมมุติว่าวันนั้นน่ะแจ็คพอตมาเลยลูกค้าสามสี่เจ้ามาเลยไม่ให้ใครไม่มีใครให้เขียนชื่อสักคนเดียว อ่าสมมุติเจ้าที่หนึ่งชื่อ A เราก็เขียน จดจดไว้แล้วใช่ไหมจดว่าเสื้อกี่ตัวกางเกงกี่ตัว เราก็ คนนี้ชื่อ A แม็กที่ปกเราก็แม็กทุกตัวเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกง เอ่อเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตเราแม็กที่ปกแล้วถ้าเกิดคนชื่อ B มาอีกคนนึงคนนี้ก็ไม่ให้เขียนชื่ออ่ะทีนี้เราก็แม็กตรงไหนอะชายเสื้อเราก็แม็กของคนชื่อ B ถ้าเอาเสื้อมาสิบตัวก็แม็กชายเสื้อสิบตัวแล้วคนชื่อ C มาอีกล่ะอู้ย มันจะแจ็คพอตอะไรขนาดนั้นมาทีเดียวครบสามคนเราก็ต้องเออคัดเสื้อผ้าเราก็ต้องใช่ไหมเราก็ต้องดูให้แบบละเอียดยิบละเอียดยิบยิบยิบอะร้านซักผ้าถ้าจะไม่ให้มีปัญหาต้องละเอียดยิบมาก อ่ะแล้วถ้าคนที่สี่ทำไงอะ ก็ ตรงไหนก็ได้เอาที่สบายใจเอาที่จำได้เออ ง่ายๆอันนี้นี่ก็คือวิธีการซักผ้าของร้านพี่แหม่มร้านหนึ่งเก้าซักอบรีดอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ ก็ การทำงานที่ละเอียดของร้านซักผ้าเนี่ย คือ มันเป็นการ เป็นเป็นการทำให้ไม่เกิดปัญหา กับลูกค้าเพราะเวลาซักผ้าเนี่ยเราซักเป็นร้อยร้อยตัววันหนึ่งซักหลายคนอย่างเงี้ยลูกค้าหลายเจ้าเราจะต้องมีการคัดแยกเสื้อผ้าผ้าขาวผ้าสีผ้าดำกางเกงยีนกางเกงบางเราก็ต้องคัดแยกแยกแยกทีนี้ ตอนแรกที่เราคัดเราก็ต้องคัดทีละหนึ่งเจ้า หนึ่งเจ้าเอาเสื้อมาสิบตัวเสื้อกางเกงห้าตัวเสื้อยืดสามตัวเสื้อเชิ้ตสองตัวอ่ะเราก็ต้องแยกแยกแล้วเราก็มาจด แล้วก็จดไปกางเกงยีนห้าตัวเสื้อเชิ้ตสามตัวยืดสองตัวแม็กตรงไหนอะไรยังไงเราก็เขียนไปให้หมด ต้องละเอียดขนาดนั้น แล้วก็ต้องจดด้วยว่าลูกค้าจะมาเอาวันไหนเวลาไหน ต้องถามให้หมดสมมติเรานัดลูกค้า วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมถ้าเรานัดลูกค้าเรานัดไปวันพุธอ่ะวันพุธเราก็บอกลูกค้าวันพุธ ลูกค้าร้านเราเยอะใช่ไหมเราก็ต้องแบบนัดเวลาเราก็ต้องบอกลูกค้าวันพุธหลังเที่ยงนะคะมารับได้เลยหรือวันพุธ ก่อนเที่ยงมารับให้เลยแต่ส่วนใหญ่ที่ร้านจะรับจะบอกลูกค้ามาช่วงเย็นไปเลยเพราะว่าเอ่อเราจะได้มีเวลาจัดการรีดพับเพราะไม่ใช่เจ้าเดียวสองเจ้าวันหนึ่งก็มารับหลายเจ้าอ่านี่ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนในการที่จะ ซักเสื้อผ้าของร้านซักอบรีดนะคะ ก็ จะบอกว่า ยากไหมมันก็ไม่ยากแต่เพียงแค่ว่าช่วงแรกเนี่ยเราก็จะต้องแบบ เอ่อของไม่เคยทำก็จะมีความรู้สึกว่าอย่างคนฟังอย่างเพื่อนๆมาฟังเนี้ยก็จะบอกโห ฉันไม่ทำหรอกร้านซักรีดอะไรอย่างเงี้ยคือยุ่งยากวุ่นวายแต่ถ้าเกิดเรา เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดเราละเอียดพอเนี่ยถ้าเราทำซ้ำๆมันก็จะเป็นเรื่องปกติเวลาลูกค้ามาเจ้าหนึ่งเราก็เช็ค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 ไปก็คือจบไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไรเสื้อผ้าไม่มีทางหายอยู่แล้วเขามาสิบตัวเราก็ต้องกลับไปสิบตัวถูกไหม ใช่ไหมถ้าเกิดเขามาสิบมาเก้าเออก็ต้องหาหนึ่งตัวเราก็ต้องหาให้ได้